ความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ภาคต่างประเทศมากกว่าในประเทศ การส่งออกหดตัวนะในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยติดลบไปค่อนข้างมากลองไปถามดูหลายสำนักสิครับว่าปีนี้คาดการส่งออกติดลบเท่าไหร่แบงก์ชาติล่าสุดออกมาบอกว่าติดลบสัก 0.1 แทบจะเรียกว่านิ่งแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าครึ่งหลังของปีโดยเฉพาะไตรมาส 4 ต้องเติบโตได้ดีมากเราเองก็เชื่อว่าไตรมาส 4 จะเริ่มฟื้นตัว การท่องเที่ยวนะเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับปีนี้คิดว่านักท่องเที่ยวมา 28 ล้านคนบางคนบอก 29 30 ก็แล้วแต่
ครับ
ปีหน้าก็เติบโตได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็เห็นโอกาสอยู่โดยเฉพาะจากจีนนี่ยังไม่ได้แตะการเมืองเลยการเมืองมันเป็นจุดลบหรือเปล่าสำหรับเศรษฐกิจแน่นอนแหละครับเรื่องจุดหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพราะอะไรเพราะว่าต่างชาติที่
อืม
เขายัง wait and see กันอยู่เขายังรอกันอยู่จะเห็นข่าวว่าเวลามีปัจจัยการเมืองอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันขึ้นมาตลาดก็ผันผวนได้ค่อนข้างมากนะครับก็เลยอาจจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยได้แต่ผมอยากจะให้น้ำหนักกับเศรษฐกิจที่แท้จริงมากกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นนักลงทุนและผู้บริโภคนะครับถ้ามีความการเมืองมันชัดคนก็เข้ามาลงทุนใช้จ่ายมากขึ้นด้านอสังหาริมทรัพย์ก็มีการลงทุนมากขึ้นคนกล้าซื้อมากขึ้นอันนี้ก็มีผล เศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงมากกว่าการเมืองนิ่งไหมจริงๆมันก็มีนะครับแต่ว่าความส่วนใหญ่แล้วความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ภาคต่างประเทศมากกว่าในประเทศอันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เดินหน้าได้เนี่ยมาจากเรื่องของการส่งออกการส่งออกหดตัวนะในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยติดลบไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าก็ยังมองลองไปถามดูหลายสำนักสิครับว่าปีนี้คาดการส่งออกติดลบเท่าไหร่นะครับเราเองบอกติดลบ 2% แบงก์ชาติล่าสุดออกมาบอกว่าติดลบสัก 0.1 แทบจะเรียกว่า นิ่งแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าครึ่งหลังของปีโดยเฉพาะไตรมาส 4 ต้องเติบโตได้ดีมากเราเองก็เชื่อว่าไตรมาส 4 จะเริ่มฟื้นตัวเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพแบบนี้นะครับก็น่าจะต่อเนื่องไปถึงปีหน้าได้นะก็อาจจะมองว่าการฟื้นตัวน่าจะเห็นได้อยู่ในช่วงปลายปีการท่องเที่ยวนะเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับปีนี้คิดว่านักท่องเที่ยวมา 28 ล้านคนบางคนบอก 29 30 ก็แล้วแต่
ครับ
ปีหน้าก็เติบโตได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็เห็นโอกาสอยู่โดยเฉพาะจากจีนที่จะมามากขึ้นในช่วงปลายปีอันนี้ก็เป็นโอกาสจากภาคต่างประเทศแต่โอกาสก็คือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราพูดกันโอกาสที่จะฟื้นนะที่บอกว่า GDP ปีนี้อย่างเรามองปีนี้ 3.3 ปีนี้ปีหน้าเราให้ตั้ง 3.7 เพราะว่าการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกนะครับก็จะเป็นโอกาสสำคัญนี่ยังไม่ได้แตะการเมืองเลยการเมืองมันเป็นจุดลบหรือเปล่าสำหรับเศรษฐกิจตลาดรับรู้ไปแล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็อยู่ในสมการไปแล้วเราไม่ได้ให้น้ำหนักตัว
อืม
G หรือการใช้จ่ายภาครัฐปีนี้นะครับการให้น้ำหนักการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยเรามองติดลบซะด้วยซ้ำเฉียด 2% แสดงว่างบประมาณเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะทันปีนี้นะครับบางคนบอกรัฐบาลจะตั้งล่าช้างบประมาณปีนี้ไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับไม่ทันอยู่แล้วนะครับชัดๆนะครับ
อืม
งบประมาณเริ่ม1ตุลาคมนะครับวันอันนี้ก็สิงหาคมเรายังเชื่อว่ามีรัฐบาลได้ กันยายนนะครับรัฐบาลฟอร์มได้กันยายน รัฐบาลฟอร์มกันยายนไม่ได้บอกว่า1ตุลาคมมีงบประมาณนะครับกว่าจะผ่านรัฐสภากว่าจะผ่านกระบวนการนู่นนะครับประมาณสักเมษายนปีหน้านั่นหมายความว่าถ้าจะช็อกเศรษฐกิจจริงๆ ตัว G หรือการใช้จ่ายภาครัฐอาจจะชะลอช่วงไตรมาส1ปีหน้าแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะลงทั้งปีนะครับมันก็ไปเร่งเบิกจ่ายเร่งทำอะไรในช่วงที่เหลือของปีการลงทุนก็จะเร่งมาเพราะฉะนั้นถ้ามองอนาคตนิดนึงนะครับความไม่แน่นอนทางการเมืองมันก็กระทบระยะสั้นในจุดนี้แต่ว่าไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจนะฮะปีนี้มากนักเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วประมาณการกันอยู่แล้วอาจจะกระทบกับช่วงไตรมาส1ปีหน้าแต่ไม่ได้บอกว่าไตรมาส1ปีหน้าตลาดหุ้นจะแย่คนจะไม่ลงทุนหรืออะไรเพราะว่ามันก็ไปเร่งการเบิกจ่ายเราต้องมองอนาคตไปด้วยนะครับในช่วงปีหน้าว่าถ้ามีเสถียรภาพได้จัดตั้งได้งบประมาณมันก็มาตามระบบของมันนะครับก็สามารถจะเบิกจ่ายได้ทีนี้ปัจจัยการเมืองไม่มีความหมายอะไรอีกหรือเปล่าแน่นอนละครับเรื่องจุดหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพราะอะไรเพราะว่าต่างชาติที่ เขายัง wait and see กันอยู่เขายังรอกันอยู่นะครับจะเห็นข่าวว่าเวลามีปัจจัยการเมืองอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันขึ้นมาตลาดก็ผันผวนได้ค่อนข้างมากนะครับก็เลยอาจจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยได้แต่ผมอยากจะให้น้ำหนักกับเศรษฐกิจที่แท้จริงมากกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นนักลงทุนและผู้บริโภคนะครับถ้ามีความการเมืองมันชัดคนก็เข้ามาลงทุนใช้จ่ายมากขึ้นด้านอสังหาริมทรัพย์ก็มีการลงทุนมากขึ้นคนกล้าซื้อมากขึ้นอันนี้ก็มีผลถูกไหมครับ ต่อเนื่องไปถึงในเรื่องของการส่งออกที่จะฟื้นตัวได้อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเชิงบวกว่าทำไมเศรษฐกิจไทยยังพอขับเคลื่อนได้ทีนี้บอกว่าเอ๊ะแล้วความเสี่ยงมันนอกจากเรื่องการเมืองผมก็บอกว่านอกจากภาคต่างประเทศอีกจุดหนึ่งที่ยังเป็นห่วงนะก็คือกรณีเรื่องของ fraud ที่เราเห็นในช่วงก่อนหน้าครับว่าบางธุรกิจมีปัญหานะบางธุรกิจมีไม่สามารถชำระหนี้ได้นะผิดนัดชำระหนี้อันนี้มองเป็นเคสเป็นเคสไปอย่าไปเหมารวมทั้งตลาดนะอย่าไปเหมารวมทั้งตลาดเป็นเคสเป็นเคสไปซึ่งแน่นอนละครับในการลงทุนเราก็ต้องศึกษาให้ดีแล้วก็มีการกระจายในเรื่องของการลงทุนด้วยอันนี้ก็จะเป็นโจทย์สำคัญของเรานะครับ
อืมครับ พออาจารย์พูดถึงเรื่อง fraud เนี่ยให้ผมนึกขึ้นนะดรพูดขึ้นมาเนี่ยผมนึกได้เรื่องหนึ่งครับดรครับคือ เหมือนเรากำลังมีเรื่อง fraud เรื่องอะไรเงี้ยเป็นประเด็นหลักของตลาดจนนักลงทุนต่างชาติหรือว่าใครก็ต่างก็เสียเรื่องความเชื่อมั่นใช่ไหมครับแต่ว่าประเด็น เหมือนกับเรายังมันเหมือนกับเราจะเห็นว่ามันมีเรื่องกำลัง develop มาเรื่อยๆแต่มันดันมีเรื่องการเมืองที่ไม่นิ่งที่มีการเปลี่ยนขั้วอะไรเงี้ยเข้ามาเหมือนจะกลบกับเรื่องนี้ไปเลยแต่ผมเลยไม่รู้ว่าจริงแล้วความเสี่ยงของเรื่อง การ fraud ในตลาดเนี่ยมัน โดนเรื่องนี้กลบไปหรือเปล่าหรือว่ามันหายไปจริงๆหรือว่าจริงๆมันเป็นแค่ยังเป็นระเบิดเวลาอยู่อะไรเงี้ยครับดรก็เลยนึกขึ้นมา
ผมว่า fraud มันเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยอาจจะไม่ได้ลืมละครับแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้มีตัวอื่นที่เป็นตัวที่โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแต่
โอเค
ปัญหายังไม่จบเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้คนก็มองกันเรื่องปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ นะอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์อยู่สำหรับตลาดทุนที่คนอาจจะกังวลกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมตลาดถ้าการเมืองสงบนิ่งเนี่ยมันจะพุ่งทะยานหรือเปล่าก็เป็นไปได้ในระยะสั้นจนกระทั่งคนไปเจอว่าอ้าวเดี๋ยวมีปัญหาเคสนู้นเคสนี้กันขึ้นมานะครับก็อาจจะระมัดระวังกันได้อยู่
อา
ในบาง name ในบาง sector นะครับก็แต่ก็ยังมีโอกาสได้อยู่สำหรับเศรษฐกิจที่จะพุ่งทะยานได้ในกลุ่มแน่นอนกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มอสังหาริมทรัพย์บางกลุ่มนะครับไม่ได้ทุกตัวหรือว่ากลุ่มที่ยังพอได้ประโยชน์จากการ
อืม
ฟื้นตัวนะของทางด้านของภาคการส่งออกและเศรษฐกิจโลกนะครับ
ขอบคุณครับดรครับต้องขอถามเรื่องนี้ในรายละเอียดเลยครับเรื่องของการผิดชำระหนี้เนี่ยเพราะว่าหลังๆเนี่ยในสื่อเนี่ยก็จะเราจะเริ่มเห็นตัวเลขของการผิดชำระหนี้ที่มันเริ่มสูงขึ้นหลายๆคนก็เกิดความกังวลแต่ผมอยากถามว่า เคสเนี่ยใน the worst case เนี่ยมันจะกระทบกับแค่ sector บาง sector หรือบางส่วนหรือว่ามันอันเนี้ยมันจะมีถึงขั้นไปกระจายไปถึงกระทบเศรษฐกิจไทยได้หมดมันจะมี impact มากน้อยขนาดไหนครับกับเรื่องนี้ครับความเสี่ยงตรงนี้
อันนี้แยกกันนะอย่างแรกคือถ้าในเรื่องของธุรกิจ
อืม
อันเนี้ยมันเป็น วิธีสังเกตก็ถ้าคนกังวลแน่นอนก็อาจจะไปดูในเรื่องของธุรกิจหรือ sector ที่มีหนี้สูงถูกไหมครับและเขาจะมีความสามารถในการชำระหนี้ได้อย่างไรเรตติ้งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญซึ่ง
ครับ
การลงทุนที่เราบอกตอนต้นว่าช่วงดอกเบี้ยสหรัฐที่จะ peak แล้วล่ะนะเงินเฟ้อมาที่ 3.2% โอกาสขึ้นดอกเบี้ยมีน้อยแล้วล่ะนอกจากลงทุนในกลุ่มสหรัฐกลุ่มจีน
อืม
แม้แต่บ้านเราเองกลุ่มไทยเองก็ยังน่าลงทุนได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของการเมืองที่จะเริ่มมีเสถียรภาพเราบอกก็พอไปได้นะครับยังพอที่จะฟื้นตัวได้ถ้าเทียบกับระดับปัจจุบันนะแต่ถ้าจะไปได้ไกลเนี่ยต้องแก้ปัญหาเรื่องของ fraud ให้ได้มีการเข้าใจนะครับว่าธุรกิจเองสามารถที่จะผ่านพ้นในจุดนี้ได้ซึ่งผมก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะทำให้ล้มกันทั้งหมดมันเป็นเคสเป็นเคสกันอยู่นะครับตรงนี้เองก็อาจจะต้องติดตามกันต่ออีกตัวหนึ่งนะครับที่ใกล้ๆกับเรื่องของกรณีธุรกิจที่มีปัญหาคืออะไรคือเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้อันนี้ก็ยังน่าลงทุนนะครับ บางคนบอกว่าเดี๋ยวธุรกิจจะผิดนัดชำระหนี้1
ครับ
2 3 4แต่ผมยังบอกว่าตราสารหนี้นะครับยังน่าสนใจตราสารหนี้ในต่างประเทศก็ยังน่าสนใจเพราะว่าบอนด์ยิลด์กำลังขยับลดลงทีนี้กลับมาบ้านเราบอกว่าโอ๊ยตราสารหนี้น่าสนใจแต่ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะซื้อตราสารหนี้ได้ไหมจะลงทุนในตราสารหนี้ได้ไหมแน่นอนคุณหาเรตติ้งดีๆนะครับที่มีโอกาสในการลงทุนได้นะครับธุรกิจเองเข้าใจศึกษาก่อนว่าเขามีรายได้อย่างไรนะครับสามารถบริหารจัดการได้อย่างไรผมเชื่อว่าตรงนั้นเองยังมีโอกาสได้อยู่แต่ถ้าจะระวังก็แน่นอน
อืม
non investment grade นะครับกลุ่มที่ไม่ได้มีอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่ากลุ่มที่อาจจะมีความเสี่ยงต่างๆนะครับที่คุณกังวลนะครับก็อาจจะระมัดระวังกันก่อนแต่ยังเชื่อว่ากลุ่มต่างๆนะในภาพรวมตราสารหนี้เองยังถือว่าน่าสนใจในการลงทุนได้นะครับ
อืม ขอบคุณครับดรครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งในมุมมองตรงนั้นนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมถามถึงอาจจะเป็นหนี้สาธารณะไทยครับที่ผมหมายถึง
จริงๆไอ้มุมของผมที่เมื่อสักครู่พูดผมไม่ได้ห่วงหนี้สาธารณะเลยคุณคริสผมห่วงหนี้ครัวเรือน
ครับ อืมเข้าใจแล้วครับ
ผมห่วงหนี้ครัวเรือนนะเดี๋ยวเสริมให้หนี้ public debt หนี้สาธารณะทะลุ
อาหนี้ครัวเรือน ครับ
60% GDP ไปจะวิ่งไปรวมก็ให้ตั้ง 70 นะครับแล้ว GDP ไทยเนี่ยโตได้แค่ 3% กว่าๆนี่คือ real GDP ถ้าบวกเงินเฟ้อเข้าไปอ่ะบวกเข้าไปอีกสักเปอร์เซ็นต์
อืม
2% อ่ะนะครับปีหน้านะครับปีหน้ายังโตดีกว่าปีนี้ถูกไหมครับก็ยังเชื่อว่าโอกาสในการหารายได้นะครับยังได้อยู่แล้วรัฐบาลเองก็ยังต้องมาจับตาดูนโยบายของรัฐบาลชุดต่อไปอันนี้ก็ล้อไปกับตลาดหุ้นนะครับดูด้วยว่านโยบายรัฐบาลชุดต่อไปเป็นอย่างไรนะครับจะมีการส่งเสริมอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรหาเงินที่ไหนนะครับจะทำอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นโจทย์เชิงบวกได้อยู่นะครับสำหรับบรรยากาศการลงทุนแต่ว่าถ้ามองในเรื่อง public debt ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะมีนโยบายเชิงประชานิยมนะครับหรือว่านโยบายที่จะมีการแจกเงินซะขนาดนั้นจนทำให้เรามีภาระทางการคลังนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นไม่น่าจะเห็นทีนี้กลับมาว่าสิ่งที่ผมกังวลคืออะไรคือตัว
โอเค
household debt หรือหนี้ครัวเรือน
ครัวเรือนครับ
ถูกต้องนั่นแหละที่น่ากังวลมากกว่านะครับเพราะว่ามันทะลุ 90% GDP ไปแล้วคนที่มีปัญหาหนี้เนี่ยมีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะหนี้ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นหนี้ของคนที่มีรายได้ค่อนข้างน้อยนะครับตัวพวกนี้เองมีการฟื้นตัวเศรษฐกิจวันนี้ที่เราบอกว่าโอ้จะโตได้
อืม อืม
จะ 3% จะ 4% ก็แล้วแต่เนี่ยมันโตยอดพีระมิดนะโตกลุ่มท่องเที่ยวโตอาจจะฟื้นตัวภาคส่งออกแต่อย่าลืมนะครับกำลังซื้อระดับล่าง เหนื่อยนะครับ
อืม
ภาคต่างจังหวัด SME เหนื่อยนะครับและขอเตือนว่าเหนื่อยต่อนะครับทำไมในเมื่อบอกว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นทำไมเหนื่อยต่อภัยแล้งฮะเอลนิโญกำลังมานะครับราคาสินค้าสูงผลผลิตเองออกมาน้อยนะครับภาคกลางภาคอีสานนะครับ
โอ้ครับ
ภาคเหนือตอนล่างกลุ่มพวกนี้เองคงมีความเสี่ยงนะครับก็อาจจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อในเรื่องของกำลังซื้อในต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะกระทบกับกลุ่มพวกนี้ได้นะครับก็อาจจะต้องติดตามกันต่อว่าถ้ารายได้ไม่พอรายจ่ายก็ต้องไปก่อหนี้ขึ้นมาแล้วจะมีมาตรการอย่างไรในการที่จะดูแลคนกลุ่มนี้นะครับถ้า
อืม
รัฐบาลชุดใหม่ออกมาแต่จะมีงบประมาณหรือเปล่าที่จะออกมาดูแลนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เองก็ยังเจอปัญหาความเสี่ยงเศรษฐกิจนะครับก็ยังมีอยู่จากกำลังซื้อที่ยังอยู่ในระดับที่ต่ำการกระจายตัวยังไม่ทั่วถึงแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นระเบิดลูกหนึ่งที่รอวันแตกเลยหรือเปล่าสำหรับเศรษฐกิจไทยจะลามไปสู่ปัญหาเศรษฐกิจเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ได้มองขนาดนั้นเพราะว่าถ้าดูวันนี้มาตรการทั้งแบงก์ชาติเองก็เข้ามาดูแลในการที่จะเข้ามาให้คนที่เข้ามาจ่าย เรื่องของเงินต้นให้มากขึ้นนะครับพยายามปิดหนี้ให้มากขึ้นผมเชื่อว่าสถาบันการเงินต่างๆก็พยายามที่จะเข้ามาดูแลในกลุ่มนี้อยู่หรือเราได้ยินธุรกิจเช่าซื้อว่าเดี๋ยวจะมีคนเบี้ยวหนี้กันผิดชำระหนี้กันมากนะครับก็ยังไม่ได้มองว่ามันจะเป็นระเบิดลูกใหญ่จนทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจนะครับก็ทุกคนพอรู้เนี่ยก็เข้ามาควบคุมดูแลได้อยู่จัดการบริหารจัดการได้อยู่นะครับดอกเบี้ยไทยก็ไม่ได้สูงเหมือนสหรัฐที่จะทำให้คนมีปัญหาไม่สามารถจ่ายดอกจ่ายหนี้ได้นะครับก็ยังถือว่าขึ้นแบบอยู่ในเหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจไทยดีกว่านะครับ
อืม อืม ขอบคุณครับ ครับดรอมรเทพครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับถ้าผมบวกลบคูณหารสถานการณ์ของไทยทั้งความเสี่ยงหรือว่า upside ที่จะเกิดขึ้นจากการจัดตั้งรัฐบาลได้ต่างๆเนี่ยครับ เทียบกับประเทศตลาดในภูมิภาคเราที่เมื่อกี้ดรอธิบายมาแล้วเนี่ยจริงแล้วตอนนี้ตลาดไทยเนี่ยเป็นตลาดที่น่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับเทียบกับภูมิภาคเราครับถ้าอย่างนั้น
อยู่ที่น้ำหนักอะครับผมว่าถ้าให้น้ำหนักผมก็ไปที่สหรัฐ
อืม
<laughs> ผมไปนอกประเทศ
อยู่ดีเหรอครับอืมครับ
ไปสหรัฐไปจีนไปอะไรถ้า
อืม
valuation นะของไทย
อืม
1,500 กว่าจุดแพงไหมแพงอะ แพงไหมล่ะครับคุณคริส
อืม
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเทียบกับเวียดนามถูกไหมครับมันก็อาจจะมองแบบนี้คนอาจจะมองมุมมองที่แตกต่างกันแต่บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ลงทุนเลยก็ลงทุนในชื่อที่คุณพอใจในสัดส่วนที่คุณพอใจนะบางคน
ครับ
home bias ก็อาจจะเรียกว่าชอบลงทุนในประเทศนะครับก็อาจจะลงทุนในตรงนี้มากหน่อยนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกันผมว่าตอบอันนี้แล้วแต่คนเลยแต่ตอบว่าน่าลงทุนไหมยังถือว่าหลังเลือกตั้งก็ยังน่าลงทุนโอกาส
โอเค
upside ยังมีนะครับแม้ว่าจะมีความเสี่ยง
อืม
1 2 3 4 อย่างที่เราพูดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง fraud เรื่อง ผิดนัดชำระหนี้นะครับหรือเรื่องปัญหาอื่นๆนะครับที่มีความเสี่ยงจากภาคต่างประเทศแต่ก็ยังไม่ได้มองว่ามันจะทำให้ทั้งหมดล้มคลืนนะมันเป็นเนมเป็นเนมไปมากกว่าแต่โดยภาพรวมยังเชื่อว่าโอกาสการเติบโตเศรษฐกิจไทยยังมีโอกาสในตลาดหุ้นไทยก็ยังมีนะครับ
อืม
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย